ชุบเพื่อนด้วยอย่าปล่อยเพื่อนนอนตาย ชุบเพื่อนด้วยชุบเยอะๆชุบเยอะๆมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันไม่ไหวหรอก
เปลี่ยนมีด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 
ไปเร็วหน่อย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 ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยตายไอ้กากไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ตายเหี้ยชุบเพื่อนด้วยเพื่อนเนี่ยชุบเพื่อนหน่อย อย่าห่วงปั๊บอย่าห่วงปั๊บอย่าห่วงปั๊บอย่าห่วงบ๊อบอย่าห่วงปั๊บอย่าห่วงปั๊บ
มันหนีแล้วมันหนีแล้ว
มันหนีแล้วมันหนีแล้วไอ้เหี้ยมึงดิ
ร้านหน้ากากนะพี่คันนึง
มันดัก
เคนเหลืองข้างล่างมันดักนะ
ไอ้ตึกข้างๆเคนเหลืองมีสองคันนะ
ประมาณสอง
ไม่
เยอะหรอกข้างล่างอ่ะถ้าเรากรุ๊ปใหญ่ไป
อ่าไม่มึงฟังมึงฟังดิเดี๋ยวเนี่ยจะสั่งกรุ๊ปใหญ่เนี่ยมากันยังล่ะในเมืองอ่ะ
เคเข้ามาข้างในดีเค
มากันยัง
บนเคนเหลืองลงมาหมดยัง
จะถึงแล้วครับ
ยังยังยังติดติดขึ้นลงไปไม่ได้มีแต่ต้องโดดไปตาย
มามาออชา
ครับอยู่ไหน
ลุงลุงลุง
เข้ามาข้างใน
ห้องหมูละ
ใกล้ถึงแล้วพี่
ไอเคเข้ามาข้างใน
สนามบินล่างแล้วพี่
มีมีบีบีซีกับโฮซุนเขาเขาตามโคบเคสอยู่นอกเมืองห้าคันนะครับ ถ้าถ้าเอาตอนนี้คือเราน่าจะได้
มามามาทิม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 เคนมาทุกคนไม่ช้าถ้ามึงช้าเพื่อนเอ๋อหมดแค่นั้นแหละถ้ามึงไม่ทิมอ่ะเคนลงมา
ไปเคนเลยนะไปเคนทุกคนไปเคนนะลุงสั่งแล้วนะอย่ามึนนะ
ใครช้าเพื่อนไม่ได้เล่นเว้ยมึงแพ้แค่นั้นถ้าใครไม่มา
มามาอย่าง
ลงเลยรีบลง
ถึงแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวโดดเดี๋ยวโดดลงไป
มามามา
สองคนที่วิ่งอยู่สองคนที่วิ่งอยู่รอรอชุบที่สองคนที่วิ่งอยู่
ยิงดิยิงดิยิงมันดิมันมาแล้วนะมันมาแล้วนะมันมาแล้วนะ
กลับมาชุบกลับมาชุบ
ชุบกูเราชุบกูโดดไป
ด้วยข้างหลังข้างหลัง
มันอยู่ข้างล่างนะ
เพื่อนโดดลงมา
ลงมาเล่นนี้ลงมาเล่นนี้ลงมาเล่นนี้มาเคนกูเข้ามาแล้ว
ไปไปไปซัดเลย
มามามา
ลงลงไปซัด
ลงไปซัดลงไปซัดลงไปซัดเคนลงมา อย่าช้า
ล่วงแล้ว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 
ลงมาเล่นลงมาเล่นลงมาเล่นได้หมดลงมาเล่นได้หมด
เปอร์อยู่ไหนเปอร์
พี่ป้าแอบเอเลสกัน
เกาะก็ลงนะคนโดดตรงเนี้ยใส่เกาะก็ลงเฮ้ยตรงเนี้ย
เอาสองตัวสามตัวไปเลย
ชุบเพื่อนด้วยนะชุบเพื่อนด้วยนะ
ข้างหลังอะ
โดนว่าวอ่ะ โดน โดนห่อแน่เลยข้างล่าง
พร้อมพร้อมไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนมามาลงมาเล่นลงมาเล่นมันตายเยอะมันตายเยอะ
ปืนรถเยอะนะปืนรถเยอะนะไล่ปืนรถหน่อย
ลงไปชุบเพื่อนตรงนั้นหน่อยตรงที่เขาโดดตายกัน
ตกรถพี่ตกรถ
เฮ้ยเกิดแล้วพี่มาดีคนนั้นเกิดแล้วผู้หญิงเกิดแล้ว
ไปซ้ำไปซ้ำไปเล่นเลยไปเล่นเลยมามาไหวไหว
เล่นหน่อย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 ปืนบนรถเล่นเอาปืนบนรถหน่อยเอาปืนบนรถหน่อยเต๋ปืนบนรถเยอะ
ยูกิได้ลุกยังยูกิได้ลุกยัง
ได้ลุกแล้วได้ลุกแล้วได้ลุกแล้วไปครับ
ไปช่วยได้ยังไม่ได้ลุกอ่ะ
กำกดที่เริ่มหน่อยพี่อ้อยกำกดที่เริ่มหน่อยกำกดที่เริ่มหน่อย
ไอ้ข่าวยิงยากัน
โดนยิง
พี่ข้างหน้ารีบต้องรีบเคลียร์รีบเข้าเข้ามาข้างในพี่
เพื่อนเยอะชุบเพื่อนรีบชุบรีบชุบรีบชุบเพื่อนเนี่ย
รีบเลียมันมานะมันมานะมันมานะรีบเคลียร์นะรีบเคลียร์นะ ชุบด้วยแล้วก็เล่นด้วย
หลังหลัง
เฮ้ยเทสแลกเทสแลกเทสแลกพวกมันพวกมัน
เอ้ยขึ้นไปข้างบนหน่อยขึ้นไปข้างบนหน่อย
เบนซ์อ่ะ
เข้าวอลด้วย
เดี๋ยวชุบปิดเดี๋ยวชุบหน่อยปิดเดี๋ยวชุบหน่อยปิดเดี๋ยว
หลังเลยสารเหี้ยกากไอ้เหี้ย
พี่ต้องขึ้นข้างบน
เล่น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 ยิงยิงยิงลงรถหน่อย
ดันดันดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันเคลียร์ทั้งหมดแล้วดันขึ้นไป
เฮ้ยมึงมึงไปเล่นกันที่เคนดิอย่าเล่นแยกดิ
อย่าเล่นแยกอย่าเล่นแยกมาเล่นทีเคนมาเล่นตรงที่เคนมาเล่นตรงที่เคนอย่าแยกอย่าแยกอย่าแยกชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบเพื่อนแล้ว กูชุบเพื่อนแล้วกูชุบเพื่อนแล้ว
บีซีบีซีรีเพื่อนหน่อยบีซีรีเพื่อนหน่อย
เสาเหี้ย
มันหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้วมันติ่มหนีแล้วตีเคลียร์ปืนหน่อยตีเคลียร์ปืนหน่อยตีเคลียร์ปืนหน่อย
ลุงเคลียร์อยู่ชุบเพื่อนอยู่ยิงตัวชุบเพื่อนอยู่
ไม่ต้องยิงแล้วมายิงตรงปืนมันเนี่ย เฮ้ยมึงเอาดิ
ปืนข้างหน้าเลยพี่สวย
ปืนตัวนี้อยู่แล้วปืน
สวยสวยสวย
ปืนไล่เคลียร์ปืนหน่อยปืน
ไอ้ไอ้
อยู่ตรงเนี้ยทางออกเนี่ย
ปืนเลยปืนเลย
ชุบเพื่อนด้วยนะบอกเพื่อนชุบด้วยนะ
โตโตโตปืนตกแล้วปืนตกแล้วปืนตกแล้ว
ปืนต่อปืนต่อ
ลงไปเล่นดีลงไปเล่นคนนึงปืนตกแล้วเห็นเปล่าไอ้ชุบเพื่อนดีชุบเพื่อนดี
ชุบเพื่อนด้วยอย่าปล่อยเพื่อนนอนตาย ชุบเพื่อนด้วยชุบเยอะๆชุบเยอะๆมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันไม่ไหวหรอก
ไปเล่นหน่อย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 ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยตายไอ้กากไอ้เหี้ย
ตายเอีย ชุบเพื่อนด้วยเพื่อนเนี่ยชุบเพื่อนหน่อย อย่าห่วงบัฟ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 
มันหนีมันหนีแล้วมันหนีแล้ว
มันหนีแล้วมันหนีแล้วไอ้เหี้ยมึงหนีควายอะไรมึงหนีควายอะไรล่ะมึงว่าควายอะไรเอ้ยมึงว่าอะไรมึงว่าอะไรไอ้เหี้ยมึงว่าอะไรสัตว์มึงว่าอะไรไอ้เหี้ยมึงว่าควายอะไรมึงว่าควายอะไรไอ้เหี้ยกระจอก
ต้องเอารถต้องเอารถต้องเอารถ
แปลรถแปลรถแปลรถ
มาหน่อยมาหน่อยตรงนี้หน่อย
รอรอรอ
ไอ้จูดาสมึงมา
ไอ้สัตว์
เซิร์ฟด่วนๆเคนเหลืองเคนเหลืองไฟอยู่
เออเธอไม่มีรถเธอเพิ่งเข้ามา
เดี๋ยวผมไปรับเดี๋ยวผมไปรับเดี๋ยวผมไปรับพี่
พอพอ พอ พอไม่พอ พอไม่พอพอพอ เจ เค พอพอบอกเพื่อนอย่าบัฟบอกเพื่อนอย่าบัฟตั้งใจก่อนเมมก่อน
เข้าวอด้วยบอกเพื่อนเข้าวอด้วย
เข้าวอเลยใคร
เมมก่อนเมมก่อนอย่าบัฟเป็ดอย่าพาเพื่อนบัฟเป็ดเป็ดอย่าพาเพื่อนบัฟ
ข้างนอกมาดิข้างนอก
เข้าวอเล็กเล็กเข้าวอเล็ก
เก็บมันดี
ใจเย็นๆน้องใจเย็นนะใจเย็น
สองตัวเอง
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ฮอฮอฮอเปิดอาคีเดนเลยเปิดอาคีวงหนึ่งเลสเปิดอาคีวงหนึ่งแล้วค่อย เจ เค ต่อ
เปิดเลยไหมครับลุง
เปิดเลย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 
บาฟเข้าวอ
ฮอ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 ก
ล้วยกล้วยมารับ
ฮอฮอ
หลัง แอล จี อาร์ ใช่ไหม
ไปแล้วเนี่ยถนนนกซุนน่ะถนนนกซุนน่ะถนนหลังบ้านนกซุนน่ะ
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเบิกได้วิ่งไปเบิกได้ใครไม่มีรถวิ่งไปเบิกเอา
มาส่งข้างล่าง
เปิดแล้ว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 
เออเปิดเปิดเปิดมาฮอมาฮอไปใครไม่มีรถไปนี่
พาเพื่อนไปเบิกรถก่อน
ไม่มีห่อไม่มีห่อ
ไม่มึงอย่านัวมึงอย่านัวแป๊บนึงมึงอย่านัว
ใจเย็นใจเย็นไปเบิกรถก่อนคนไม่มีรถอะฮาคิแล้วมีสองลูกใจเย็นฮาคิมีเหลือ
เออ เจ เค เหลือที่ใครฮาคิ เจ เค เหลือที่ใคร
ผมมีผมมีผมมี
โอเครอรอพาเพื่อนไปเบิกพาเพื่อนไปเบิกใครมีรถพาเพื่อนไปบอกไปเบิกตำรวจน้อย
มึง เอาเคสนึงออกไปก่อนเลยได้ป่ะมึงเอาเคสนึงออกไปล่อก่อนเลยก็ได้
ทุกคนนะเว้ยมึงต้องเลยไปไหนบ้างเลยไปกูไปบ้านขับรถเลย
ใจเย็น
ไม่ใช่พี่เตยยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ใครมีห่อมาห่อหน่อยพี่
ใจเย็นใจเย็นอย่าคนที่ไม่เกี่ยว
ใจเย็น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 
โบเลยโบไปด้วยดิ
มาห่อหน่อยพี่
ลงมาไปข้างล่างครับมาไปข้างล่าง
ไม่มีห่อไม่มีห่อลานไม่มีห่อ
เบิกเบิกเอ้ยเบิกหรือพาวะ
มึงอย่าไป
ไปก่อนไปไปก่อนไปก่อน
เลยนะเว้ยมึงอย่าปล้น
ไปก่อน
นะเว้ย
แยกที่มาส่งผมพากลับมาเลยคนที่ส่งผมพากลับมาก่อน
เฮ้ยในในในวอในวอครับ
เฮ้ยเอารถเอารถเอารถหน่อย
ข้างล่างอ่ะเอามาให้หมดเลยใครมือว่าง
พาพาพากูไปพากูไปพาไปเดี๋ยวขับเดี๋ยวกูขับเดี๋ยวขับเดี๋ยวกูขับเดี๋ยว
สุดอ่ะหกสุดอ่ะบ้านอยู่ตรงนี้
มามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอออกมา
มันอยู่เบลล่างพี่พี่ตัวหลุดเบลล่าง
แป๊บนึงเอาตรงนี้เกียร์ก่อน
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
มึงหนึ่งไหวมึงหนึ่งไหวมึงหนึ่งไหว
ใจใจใจเย็นครับเอาตรงใหญ่นี้ก่อนเอาตรงใหญ่นี้ก่อน
แตกแตกหลังแตกพี่ตีหลังแตก
เป็นหน้าที่กูเองเป็นหน้าที่กูเองปล่อยเลยปล่อย
ไอตัวหลุดอ่ะเดี๋ยวค่อยเลยครับเอาตรงนี้ก่อนไหม
พาเพื่อนพาใช่ตรงนี้
ไม่
ก่อน
ฟังนะฟังฟังก่อนตอนเนี้ยอย่าให้มีเหตุการณ์ที่มันไปโรงพยาบาลอีกนะมึงต้องเอาให้หมดจริงๆนะไปรวมคุกกันได้นะถ้าปล่อยมันล่อไป
ใครมือว่างเปไปหน่อย
ขี้เกียจนะเว้ย
หมดยังหมดยัง
ขี้เกียจนะเว้ย
เคสหมดยังเคสหมดยัง
พี่เซิร์ฟพี่พี่ได้รถยังอ่ะตอนนี้หนูอยู่แถว
เออได้แล้วได้แล้วครับเดี๋ยวผมไปพาไอ้จูดักมาเจอเพื่อนนี้พี่ได้รถแล้วจูดัก
ไปรับเพื่อนไปรับเพื่อนใครมีรถแล้วไปรับเพื่อนใครมีรถแล้วไปรับเพื่อนใครไปรับเพื่อน มามาใครไม่มีรถขึ้นมาใครไม่มีรถขึ้นมาอุ้มศพมาด้วยอุ้มศพมาด้วยใครไม่มีรถขึ้นมา เจ เค เนี่ยขึ้นมา ขึ้นมา มีรถเหรอ
เก็บไปทุกเม็ดนะเว้ย
มันเด้งกลับคุกเยอะนะ
มามาใครไม่มีรถใครไม่มีรถมาใครไม่มีรถมา
เออมันเด้งกลับคุกก็ต้องไปเอา
ไปเอาไปเอา
เก็บทุกเม็ดเลยมึงเก็บทุกเม็ดเลย
ไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟเซิร์ฟแป๊บแป๊บแป๊บเซิร์ฟเซิร์ฟจัดชุดใหญ่จัดชุดใหญ่ทำชุดใหญ่
ต่อต่อต่อจะรับตรงนี้ตอนเรียกเลย
ได้ได้ได้งั้นต้องมีคนมาอุ้มแทนผมคนหนึ่งได้ไหม
ไปไป เจ เค ไม่ตอนนี้ตอนนี้เคลียร์แล้วใช่ไหมกระลาดเคลียร์แล้วใช่ไหมไม่มีศพเหลือใช่ไหม ไอ้ตรงที่เราตีอ่ะไอ้ตรงที่เราตีอ่ะดูด้วย
พี่ตอนมาเลเวลล่างแล้วพี่ตอน
ไม่ไม่เห็นไม่เห็นไม่เหลือ
โอเคโอเคโอเคไปไปหา
มามาเลเวลล่างมา
ตรงตรงตรงร้านเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
ถ้าไม่มีศพถ้าไม่มีศพเดี๋ยวบอกนะลุง
เขาไม่รู้เรื่องเลยอย่านัว
อย่านัวอย่านัวอย่านัว
ร้านเบอร์เกอร์ตรงเผาเร็วมันล้มอยู่มาหน่อยมาซ้ำหน่อย
กำลังไป
ไม่กำลังไปขอกำลังไปคำเดียวพอไม่ก็ต้องกำลังไปกำลังไปกำลังไปอย่างเงี้ยเอาคำเดียวพอไอ้ต้มจืดคำเดียว
ซ้ำให้ยิงไว้
ตำรวจสิบคนนะตำรวจสิบเอ็ดเองนะมึงต้องโปรหน่อยนะเว้ยเล่นเขาอะเล่นเขาเล่นได้มึงไม่ต้องเล่นบนถนน
อยู่ไหนอยู่ไหนมา
เป็นไงแผนผมเป็นไงครับแผนผมดีปะแผนผมดีไหมแผนผมเฉียบปะ
เนี่ยนึงเนี่ยเลเวลล่างเนี่ยมาหน่อย
มันอยู่เขาองุ่น
มาใหม่หน่อยเลสเลสมาใหม่หน่อยเลเวลล่าง
ไปเติมผมเราไปเติมอยู่แถวตู้ตู้ไอ้
นี่มันต้องมาเอามัน
มีถุงผมมีห่อ
คือมาวันนี้พี่ต้า
มีกาแฟอุ้มชิวๆบ้างวะตอนเนี้ยกูหลับไปแล้วรอบนึง
ใครว่างไหมโดน
มึงไล่ของประชาชนเลยเวสมึงไล่ของประชาชนเลย
รีตามตึกก็ได้น้องถ้ามีอันเนี้ย
เฮ้ยใครก็ได้ไปช่วยเวสล่างหน่อยดิ
เพื่อนเพื่อน
ของซ่อมผมไม่มีผมแวะซื้อของซ่อม
จิ๋วบอกบอกเพื่อนหน่อยพี่จิ๋วรีที่ไหนย้ำย้ำที่ไหน
ไปไปเลเวลเลซ้ายไปเรามีฮาคิไปไปเลเวลเลซ้ายไปเลเวลเลซ้ายไป
ไม่แป๊บนึงนะครับเลเวลเอ้ยในวอลในวอลเอ้ยเลเวลล่างเราไม่ได้ทำอะไรแล้วสมมติค่ามันหมดแล้วอ่ะไปเลยนะไปไปไปออกไปรอรวมนะ
ไปไปเลเวลทะเลทรายไปเลเวลทะเลทราย
ศพบอโด
จะได้รีของด้วยแล้วก็รีศพด้วยไปแล้วก็ไอ้เป๊ปไอ้เป๊ปไปตรงนู้นด้วยเพราะมึงมึงถือฮาคิ
ได้ครับได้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 
ไกลกันดีมันชุบมามันก็ไอ้นี่ดีมันก็ไปไกลๆดี
เบอร์เลยเป็นสีฟ้านะน้องเออ
โอเคพี่
ไป
เดินมาขึ้นขึ้นขึ้นมาก็มา
ได้ได้
นะตอนตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครมีว่านะครับผมอยากให้ครับถุงห่อติดตัวก่อนนะเผื่อเผื่อเจอตัวหลุดอีก
กูกำลังไปครับถุงห่อให้ไปนึง
เล่นเลยบ้านแหละ
ขอไปไม่กี่คนพอเดี๋ยวค่อยมาเอาไอ้นี่ไปไปไปเลเบลไปไปเอาของไปได้เซ็ตของด้วย
ได้ ได้ครับได้ครับเข้าได้เข้าได้เข้าได้
ยิงไปชั้นสองแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกูกำลัง